สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ว่าสถานการณ์โดยรวมจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ อ่าเมื่อตั้งจิตอธิษฐานกันแล้วหมอฟ้าจะจับไพ่ให้สิบใบนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ มาดูนะคะว่าคนเกิดวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรเป็นไพ่ใบแรกนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหมนะคะ ใบที่หนึ่ง Hermit นะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะ ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะคะ ภายในเดือนนี้นะคะ ก็เรียกว่ามีดวงนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ รวมถึงคนเกิดวันศุกร์นะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นนะคะ บางคนก็ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของหมอดูนะคะ แพทย์นะคะ พยาบาลงานดูแลงานรักษา หรือว่าเกี่ยวข้องในเรื่องของครูบาอาจารย์ด้วยเช่นกันนะคะช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะกำลังมองช่องทางมองลู่ทางนะคะ ในสิ่งต่างๆนะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับตำรับตำราหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะหกดาบนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะต้องรอคอยในเรื่องของระยะเวลานิดนึงนะคะ คนเกิดวันศุกร์มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำด้วยนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายอาจจะมีน้ำมูกนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ มีไพ่เดอะซันนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ คนเกิดวันศุกร์มีโชคกับเด็กนะคะ มีโชคกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ในช่วงนี้เดอะซันยังบ่งบอกในเรื่องของการมีชื่อเสียงนะคะ การมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างนะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆ ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะ ในช่วงนี้แต่มีก้าวไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่ามีความกังวลใจสักเล็กน้อยนะคะ ช่วงนี้เนาะคิดมากคิดเยอะกลัวกังวลใจรวมถึงใครบางคนนะคะ ก็เรียกว่าพยายามที่จะซ่อมแซมหน้าที่การงานแก้ไขสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะก้าวไม้เท้าก็เรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ Judgment นะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะ ภายในเดือนนี้ก็เรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรมนั่นเองนะคะ Judgment ก็เรียกว่าเป็นไพ่ของเหตุและผลนะคะ เป็นไพ่ของการหลุดพ้นนะคะ เรียกว่า ช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ภายในเดือนนี้นะคะ ก็เรียกว่าหมั่นทำความดีเข้าไว้นะคะ บุญกุศลจะเป็นสิ่งที่แบบทำให้ชีวิตเราพบแต่สิ่งที่ดีๆนั่นเองนะคะ คิงไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะ การวางแผนงานการวางโครงการนะคะ การเดินทางการติดต่อการเจรจานะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับการตอบรับกลับมาที่ดีนะคะ ในช่วงนี้แฮงแมนแต่ใครบางคนก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ คนเกิดวันศุกร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องในเรื่องของระบบลำไส้อาหารไม่ย่อยนะคะ ปวดท้องนะคะ ไตกระเพาะปัสสาวะนะคะนะรวมถึงการปวดหลังด้วยนะคะ คุณผู้หญิงต้องระวังในเรื่องของการปวดประจำเดือนเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะ ช่วงนี้นะ เรียกว่าดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าการพูดคุยการติดต่อการเจรจาการเดินทางหน้าที่การงานนะคะ เรียกว่างานเยอะงานหนักงานมากความรับผิดชอบหลายอย่างนะคะ สิ่งที่รอคอยอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีใครตกงานว่างงานออกไปสมัครงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ช่วงนี้ห้าเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าใช้เงินเก่งเหมือนกันนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะหาเก่งใช้เก่งหามากใช้มากได้มาจ่ายไปนั่นเองนะคะ รวมถึงใครบางคนนะคะ ก็เรียกว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ บางคนก็เรียกว่าใช้เงินเกินตัวเหมือนกันนะคะ ต้องรู้จักรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยนะคะ มีไพ่พระปิดท้ายด้วยนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ก็เรียกว่า ดวงมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ดีนะคะ แต่ตัวเราเองเป็นคนที่ขี้น้อยใจนะ คิดมากคิดเยอะนะคะนะ รวมถึงใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับตำรับตำรานะคะ หนังสือหนังหาวิชาการวิชาความรู้สิ่งต่างๆ ช่วงนี้อาจจะมีช่องทางมีลู่ทางในการขยับขยายกิจการนะคะ หรือว่าอาจจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ ได้รับโอกาสที่ดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะ ที่ผ่านมาดวงอาจจะแย่นะคะ ก็เรียกว่าจะดีขึ้นนะคะ นับตั้งแต่ต่อต่อจากนี้เนาะ แต่ก็ต้องมีในเรื่องของการทำบุญ การไหว้พระ การสวดมนต์ด้วยนะคะนะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ การเงินเรียกว่าหามากจ่ายมากได้มาจ่ายไปนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ความรักโดยรวมแล้วก็เป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะ เรียกว่าได้คู่ครองได้คนรักที่ดี ทะเลาะกันบ้างโกรธกันบ้าง มีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนั่นเองนะคะนะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจได้นะคะ เรียกว่าเจอปุ๊บถูกใจปั๊บก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่มักจะถูกโฉลกกับคนที่อายุมากกว่านะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ แต่คนเกิดวันศุกร์เรียกว่าเป็นคนที่เลือกมากเลือกเยอะนะคะ บางคนก็เรียกว่าโสดนานแต่งงานช้ากันเลยทีเดียว เพราะว่าเรียกว่าเขาโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะ ในช่วงนี้นะ รวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันศุกร์หมอฟ้าบอกไปแล้วเนาะ ช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะ เรียกว่าถามว่าดวงมีโชคมีลาภไหม เดอะซันมีโชคมีลาภกับเด็กนะคะนะ เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์ดวงยิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะ ช่วงนี้นะ มาดูนะคะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ The Emperor นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะ ได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญที่ท้าทายความสามารถของตัวเรานะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชานะคะนะ กับหัวหน้างานนะคะ ใครบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับแบบต่างชาติต่างประเทศนะคะ การนำเข้าส่งออกได้นะคะ สองไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าการค้าขายในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะ จะประสบผลสำเร็จดีนะคะ คนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้จะทำอะไรควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษามีบัดดี้นิดนึงนะคะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นเข้ามาด้วยนะคะ เก้าดาบก็เขียนเรียกว่าคนเกิดวันศุกร์ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะนะความดันไมเกรนสายตานะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะหรือว่าบุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายทำให้เราต้องพาไปพบแพทย์พบหมอได้นะคะในช่วงนี้นะก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะคนเกิดวันศุกร์เนาะดวงมีโชคมีลาภมีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะแต่ก็อย่าลืมหมั่นทำบุญหมั่นให้ทานนะคะนะเรียกว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ